เอออ่ะถามนิดนึงอ่ะของเอ่อของเอ่อมิน
ถามถามถึงเรื่องรับ เรื่องรับ เรื่องรับปริญญานิดนึง
เออ
ได้ค่ะ
เออเออ
ค่ะก็เอ่อวันที่แปดค่ะ วันที่แปดหนูรับจริงค่ะ เอ่อรับรอบเช้าน่าน่าจะออกจากหอประชุมประมาณเที่ยงประมาณนั้นค่ะ
ใกล้แล้วตื่นเต้นไหมคะณตอนนี้
ตื่นเต้นค่ะโหวันแรกที่ไปซ้อมไม่แบบทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ถอนสายบัวยังไม่ค่อยได้ค่ะ ก็ต้องฝึกฝึกอีกอีกเยอะเลยเหมือนกันค่ะ โชคดีมีเวลาอยู่
เห็นซื้อหมาให้เป็นของขวัญให้ตัวเองด้วย
เห็นว่าซื้อเป็นของขวัญตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะคือตื้อแม่กับพ่อมานานมากแล้วค่ะ อยากเลี้ยงเหงาเลยอยากมีเพื่อนค่ะ ก็บอกว่าเนี่ยเรียนจบแล้วหนึ่งหนึ่งรับความรับผิดชอบหนึ่งอย่างในชีวิตมันจบลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นมีเวลาที่จะเลี้ยงหมาใช่ค่ะ ก็เลย
แล้วเรื่องแล้วเรื่อง
ซื้อให้ตัวเองเลย
แล้วเรื่องเตรียมตัวเรียนเตรียมเรียนเตรียมต่อปอโทนี่เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
อ่าก็รอให้รับครั้งนี้ให้เสร็จ <chuckles> ครั้งนี้ให้เสร็จก่อนค่ะ แล้วก็ยังตัดสินใจอยู่ค่ะว่าจะต่อคณะไหน
ยาย่าพี่
แต่ว่าต่อแน่นอนค่ะ
ถามนิดนึงว่าน้องหมานี่ตื้ออยู่นานไหมคะ
อุ๊ยนานมากเลยค่ะ ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วค่ะ
เออ
ใช่ แม่แม่คงรำคาญมั้งคะเลยแบบว่าให้สักที
ตอนนี้ซื้อมายังคะ
ซื้อแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะชื่ออะไร Hapa Pakalolo ค่ะ
ชื่อน้องอะไรยังไงคะ ฮะฮะ
ฮะ
Hapa Pakalolo ค่ะ แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรคะ
คือจริงๆ หนูไม่แน่ใจนะคะว่ามันแปลว่าอะไร แต่หนูแค่รู้ว่ามันมันมีความหมายว่าลูกครึ่งอยู่ในนั้น
อ๋อ
คือหนูถามพี่สาวเป็นคนช่วยตั้งให้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็เหมือนมีเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนฮาวายเขาก็เลยช่วยตั้งให้
อ๋อ
อ่า
ติดลูกแล้วตอนนี้มีลูกแล้ว
ใช่ค่ะ ลูกลูกอีกลูกอีกคนหนึ่งมีครอบครัว
เอออ่ะญาญ่าพี่ถามนิดนึงอ่ะอย่างสองวันนี้หลายคนบอกว่าเราฟันค่าตัวไปกว่าหนึ่งล้านบาทนี่จริงไหมคะรับงาน
สองวันนี้เหรอคะทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะคือจริงๆพรีเซนเตอร์มันก็แบบว่ามันเหมารวมอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้จ่ายเป็นรายวัน
อืมมีเฉียดเฉียดบ้างไหมคะ
ถึงไหมเฉียดๆไหม
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าก็ก็ไม่ไม่ได้ออกอีเวนต์นานมากแล้วค่ะ ไม่ได้ออกอีเวนต์นานมากแล้วค่ะ ก็ก็ดีใจค่ะ ได้ได้ทำเงินบ้างเพราะว่าใช้เงินเยอะเยอะเหลือเกิน
ตัวเลขนี่ถึงล้านหรือว่า
เรทราคานี่ตามความเหมาะสมไหมคะ
อ่าอ่า
อะอะไรนะคะ
เรทราคานี่ตามความเหมาะสมของตัวเราไหมคะ
อืม น่าจะนะคะ แม่แม่ไม่น่าจะปล่อยค่ะ ใช่ก็แม่เป็นคนคนดีลอยู่แล้ว
ยาย่าคะที่อยากถามที่บอกว่าล้านหนึ่งนี่ถึงจริงไหมคะ
ล้านหนึ่งเหรอคะ
สอง
อืม ไม่น่าจะถึงนะคะ
อืม
อุ้ยไม่คุ้มหรอกแค่ชั่วโมงเดียวต่อวัน
เออเอออ่ะอ่ะอย่างอย่างช่วงนี้แบบหลายคนไปเปรียบเทียบเรากับน้องใหม่ว่าแบบว่าช่วงนี้พรีเซนเตอร์น้องใหม่แบบอาจจะแซงหน้าอะไรเงี้ยแย่รู้สึกไงบ้าง
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง อ๋อ หนูว่ามันเป็นช่วงเวลาของพวกเรานะคะ <chuckles> ของของแบบเอ่อรุ่นเล็กๆหลายคนค่ะที่กำลังขึ้นมา ซึ่งมันเป็นกำลังกำลังใจของนักแสดงมากๆค่ะ เพราะว่าพรีเซนเตอร์มันเป็นอะไรที่เอ่อมันดีสำหรับเราค่ะ ทั้งแบบว่ารายได้แล้วก็ image ค่ะ ก็ยินดีด้วยค่ะ
อย่างคนเราไปเปรียบเทียบตรงนี้ยาย่ารู้สึกยังไง
โอ้ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะ คือผลิตภัณฑ์ของหนูที่ทำมามันก็หลายปีมากๆค่ะห้าปีแล้ว ปีนี้ก็ปีนี้ก็เท่าเดิมค่ะ มีเพิ่มมาหลายตัวเหมือนเหมือนกัน
เรียกว่าไม่ได้ลดลงจากเดิมก็คือเพิ่มด้วย
ไม่ค่ะก็ก็ยี่ยังยี่สิบกว่าตัวอยู่ค่ะ
เออ
พอเขาเอาไปเปรียบเทียบอย่างนี้เราซีเรียสไหมคะหรือว่าเรากังวลใน
ไม่ซีเรียสค่ะไม่ ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ เพราะว่าแต่ละผลิตภัณฑ์มันมีหลายแบรนด์มากค่ะ
อืม
ใช่
ญาญ่าคะก่อนหน้านี้ที่แบบว่าแม่ของแม่แก้วเนี่ยได้โพสต์แบบเตือนสติแบบว่าแฟนคลับนี่เราได้พอรู้เรื่องได้ไหมคะ
อ๋อ รู้ค่ะ รู้ค่ะ เรื่อง fitting ละครค่ะ คือจริง ๆ วันนั้นทางกองละคร แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนน่ะค่ะ ไม่อยากให้มีรูปออกมาค่ะ เพราะว่ามันเป็น pre-fitting
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะมี fitting อีกรอบหนึ่งค่ะ ที่ ที่วันนั้นน่าจะได้เห็นรูปกันเยอะหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันแค่ เมื่อวันก่อนมันเป็นแค่แบบว่าทดลองเฉย ๆ ค่ะ เลยยังไม่อยากให้เห็นรูปอะไร เดี๋ยวจะ เอ่อ เข้าใจผิดกับคาแรกเตอร์
ตอนเกิดเรื่องนี่ณเดชน์ได้มีมาปรึกษาเราบ้างไหมคะว่าเออมันแบบแฟนคลับดื้ออะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย ไม่ไม่ ไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะ คือหนู หนูเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแหละค่ะ เพราะว่าจริง ๆ มันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะลงหรือไม่ลงค่ะ ผู้ใหญ่สั่งมา
ส่วนตัวทางด้านเรานี่มีแฟนคลับแบบดื้อแบบประเภทนี้บ้างไหมคะแบบไม่เชื่อฟังอะไร
อืม คือหนูว่า เอ่อ กับ Social อะค่ะ บางทีเราก็บังคับไม่ได้อยู่แล้วค่ะ มันก็จะมี มันก็จะมี สองสาม คนที่อาจจะแบบว่าดื้อหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็เป็น เอ่อ free space อยู่แล้วค่ะ อย่างที่ว่า
ทางเราแล้วคุณแม่ถ้าแบบเจอแบบนี้ใน social ได้เจอบ้างไหมคะหรือ
มีค่ะ โอ้โฮ เจอทุกวันเลยค่ะ หนูเจอทุกวันเลยค่ะ ก็บางทีถ้า ถ้าซีเรียสแล้วเขาแบบว่าเกี่ยวคนที่ สอง ที่ สาม เข้ามาเพิ่มค่ะ บางทีก็จะลบคอมเมนต์ แล้วก็บล็อกไปเลย
แม่ว่ายังไงบ้างคะกับเรื่องนี้ต้อง
ถามเรื่องละคร
แม่ แม่ไม่รู้ค่ะ <chuckles> ใช
อ๋อ
่
อืมละครเรื่องใหม่เป็นไงคะ fitting
ดีนะคะดีนะคะ
กับพี่ณเดชน์
ดีค่ะ มี โอ้โฮ ละครเรื่องนี้ต้องฮามากเลยค่ะ มีทั้ง มีพี่ไอซ์ แล้วก็มีต่อฮอร์โมนด้วย แค่เจอกันวันแรกก็แบบ มันต้องสนุกแน่เลยใช่
เรื่องนี้เรากับพี่ณเดชน์ยังต้องทะลงทะเลาะอะไรกันอีกไหมคะ
เอ่อ ไม่ถึงกับทะเลาะนะคะ แต่ว่ามันสลับร่างกันน่ะค่ะ
อืม
หนูว่าอันนี้คือจุดขายที่แบบว่าทุกคนน่าจะรอคอยค่ะว่า
อืม
พี่ณเดชน์จะเล่นเป็นผู้หญิงได้ดีขนาดไหน
อืม feedback การที่เรากลับมาจิ้นกับณเดชน์อีกครั้งเป็นไงบ้างคะจากแฟนคลับ
ดีนะคะ จริง ๆ หนูก็ดีใจค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำงานด้วยกันมา สอง ปีแล้วค่ะถ้ากว่าละครเรื่องนี้จะ
อืม
on ก็ประมาณ สามสี่ ปีค่ะ กว่าจะ
อ่า
ใช่ค่ะ จาก จากครั้งที่ ครั้งล่าสุดที่มีละครด้วยกันค่ะ ก็หลายปีมาก
มี train ไหมคะแบบต้องเล่นเป็นผู้หญิงต้องแบบเออให้เราสอนอะไรอย่างเงี้ย
สอนสลับร่างกันอะไรอย่างเงี้ย
ๆ มีค่ะ สลับกันค่ะ เพราะว่าหนูต้องเล่นเป็นผู้ชายด้วย แต่ว่าน่าจะโอเคนะคะ เรามีความเป็นผู้ชายเยอะ พี่ณเดชน์ก็มีความเป็นผู้หญิงเยอะอยู่แล้ว ก็น่าจะโอเค
ยังไงคะเราเป็นผู้ชายยังไงมีความเป็นผู้ชายยังไง
อ่า อ่า กล้าที่จะแบบว่าทำอะไรผาดโผนมั้งคะ ใช่
แล้วอย่างพี่ณเดชน์มีความเป็นผู้หญิง
ในครอบครัวมีแต่ผู้หญิงค่ะ เขาเลยมีความเป็นผู้หญิงสูง
ญาญ่าคะอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติมีคนมาเมนไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็จะบล็อกที่ส่วนตัวแบบเขาโกรธบ้างไหมคะคือ
อืม หนูว่าเขาก็ต้องมีโกรธบ้างแหละค่ะ แต่ว่าก็อยากให้เขา อยากให้แบบว่าเข้าใจฝั่ง ฝั่งเราบ้างค่ะว่า บางทีมันไปเกี่ยวกับคนอื่นที่ไม่ใช่ของ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวค่ะ มันทำ ทำให้หลาย ๆ คนต้องเดือดร้อน บางทีลบคอมเมนต์มันก็ทำให้ทุกอย่างสงบได้ค่ะ
เรียกได้ว่าแบบก็คือสร้างปัญหาให้เราพอสมควรใช่ไหมคะ
อ่าไม่ใช่แค่หนูคนเดียวค่ะ แต่ว่าตอนที่มันเกี่ยวกับคนอื่นด้วยอะบางทีก็จะรู้สึกเกรงใจค่ะว่าแบบเขาต้องมามารับปัญหาเพราะว่ารูปใน Instagram ของเราอะไร
แต่ส่วนใหญ่ก็คือแฟนคลับแบบจะมีแต่พวกน่ารัก ๆ ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะทุกคนก็ทุกคนก็น่ารักค่ะบางทีบางทีสิ่งที่เขาเขียนมันมาเตือนสติเราได้ดีด้วยเหมือนกันค่ะ